ดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็ตัดผักกาดขิวไปดองเนาะ เอาไปดองหรือว่าไปคั้นส้มเนาะ ผักกาดขิวหรือผักกาดหิน ก็ได้สองตะกร้านะวันนี้อะ มันไม่มีแดดเนาะ ตอนกูรูลงมาตัดมันก็แดดแรงนะคะ พอตัดเสร็จมันก็มืดครึ้มหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เราจะตากแดดได้ยังไงเนี่ย กูรูก็คงจะคั้นไปแบบนี้ละค่ะ นี่ค่ะ ผักของเราสองตะกร้านะคะ ผักกาดขิว ต้นก็สวยอยู่นะคะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เนาะ เก็บก็ยังไม่หมดนะคะ ก็ยังพอมีอยู่ เดี๋ยวกูรูจะเอาปุ๋ยมาใส่มันเนาะ ต้นเล็กๆพวกนี้ อีกหน่อยก็จะได้เก็บอีก จะได้เอาไปดองอีกนะคะ พี่น้องจ๋า สวยงามมากเลย กูรูต้องทำหุ่นนะคะ ถ้าไม่ทำหุ่นไว้ ดอกผักกาดไม่เหลือนะคะพี่น้อง เพราะนกมันจะมาจิกกินหมดเลย จะต้องห่อ แต่นี่มันยังไม่แก่ เราจะห่อไม่ได้เนาะ กูรูก็ทำหุ่นไว้ นกจะได้ไม่มากิน <laughs> ก็ทำแบบนี้เจ้าของยังตกใจหุ่นเลยนะคะ เวลาทำงานแล้วก็หันมามองแล้วก็ตกใจหุ่นที่ตัวเองทำไว้นะ นกมันก็คงจะตกใจเหมือนกัน มันก็ไม่มาตรงนี้นะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูจะเอาผักไปล้างก่อนนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลย ตอนเก็บตอนตัดก็แดดแรงนะคะ ตัดเสร็จมืดมาเลย ฝนจะตกแล้ว กูรูจะเก็บผักไปล้างก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ